สวัสดีค่ะพี่ๆน้องทุกท่านนะคะ พบกับแป้นเป็นประจำทุกๆวันศุกร์สำหรับสุนิก็จะแบ่งปันในหัวข้ออย่าทำตัวสลับซับซ้อนนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อที่หกได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดอีกครั้งหนึ่งนะคะพระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด อยากจะเน้นโฟกัสไปที่ว่าเราเองควรจะหลีกเลี่ยงการทำตัวให้ ยุ่งวุ่นวายเนี่ยลงเสียบ้างนะคะเผื่อว่าจะมีใครบางคนอาจจะยังติดนิสัยนี้ คุณอาจจะกำลังต่อสู้ในเรื่องนี้อยู่เหมือนกับ ข้าพเจ้าก็ยังต่อสู้ในเรื่องนี้นะคะคือชอบทำเรื่องง่ายๆให้กลายเป็นเรื่องซับซ้อนวุ่นวายหาช่องทางพลิกแพลงทำเรื่องธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ perfect จนทุกอย่างที่คิดว่าจะ perfect นั้นกลับเข้ามาเป็นฝันร้าย ชวนให้หัวหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะมีหลายครั้งค่ะที่เรากินเวลากับความพยายามที่จะคิดค้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งชื่นชมแล้วก็ประทับใจมากขึ้นอย่างไม่รู้ลืมแต่รู้หรือเปล่าว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราพยายามคิดค้นมันขึ้นมานั้นกลับกลายเป็นว่าเรากำกำลังพยายามทำอะไรที่ดูเยอะจนเกินไปเราปล่อยให้พวกสิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นกลับกลายเป็นว่าเรากำลังพยายามทำอะไรที่เยอะแล้วก็มันมาขโมยสันติสุขและความชื่นชมยินดีของเราในชีวิตประจำวันไปโดยที่เราเองก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะ บางครั้งการตรวจดูทางเลือกต่างๆทั้งหมดรังแต่จะทำให้คุณสับสนเปล่าๆนะคะคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกันเองจะรู้นะคะชอบไล่ดูของไปทุกที่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อและจบลงด้วยการได้ของเพียงแค่อันเดียวนะคะ อันเดียวอันเดียวกับที่เราไปเตะตาเมื่อสามวันที่แล้วด้วยนะคะในร้านสิบสี่แห่งที่ผ่านมานะคะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ก็จะรู้สึกสับสนมากจนสรุปก็ตกลงไม่ซื้อละนะคะไม่ได้อะไรเลยนะคะถ้าคุณต้องการให้ชีวิตเรียบง่ายนะคะไม่สิ้นเปลืองเวลาลองหาซื้ออะไรที่เห็นแล้วชอบเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปเปรียบเทียบราคาเป็นวันๆนะคะนอกเสียจากคุณจะไปเห็นบางอย่างที่ชอบมากกว่าจริงๆจริงอยู่ที่บางครั้งคุณอาจจะ ไปเห็นอะไรบางอย่างเข้านะคะจนอดไม่ได้ที่จะคิดว่าโอ้ไม่น่าเลยเสียดายจังเลย ที่เห็นอันนี้ทีหลัง อ่าก่อนหน้านี้ ไม่น่าซื้อเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่กรณีแต่ว่ากรณีนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเท่าไหร่นะคะจงทำทุกสิ่ง นะคะเพราะฉะนั้นให้เราทำทุกสิ่งในชีวิตของเราให้มันเรียบง่ายอย่าปล่อยให้ชีวิตอย่าปล่อยให้ชีวิตอันแสนสั้นของเราเนี่ยจมอยู่กับความสับสนวุ่นวายนะคะก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพร มาเหนือพี่น้องทุกท่านนะคะที่จะดำเนินชีวิตโดย ปราศจากความสับสนและวุ่นวายให้มากที่สุดนะคะขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรมาเหนือพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ